อยากไปเที่ยวเบา บ้านไผ่น้องนัดบ้านผมเนี่ยแหละครับ อยู่อุทัยธานีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู โอ้ยสวัสดีครับ อุทัยหน้าไปเที่ยวจ้ามาครับ ถ้าจะแวะ น่ารักทรงผมคือหล่อแท้ครับ เพิ่งไปตัดมาก็เลยเซ็ตได้ครับ เออตลอดเลย ตลอดเลย นี่คุณแม่กำลังทำกับข้าว โอ้โหแสงขึ้นเป็นยังสี่วะ
สิเสร็จแล้วนี่แหละนะ
เอาทุกคนสวัสดีแม่ย่าเลยครับ แม่ ยัง
แม่สู้ๆ
สิเราไปหิวเขา
แล้วเราได้ละเนี่ยเอานี่ใส่กระเซ็นแล้วนะ
อุทัยอุทัยก็แค่ทางผ่านเราอยู่กำแพงเพชรครับ
ฮะ
มีผู้ใดที่มีอย่างมาฝากมาตอนแม่บอ สวัสดี สวัสดีครับแม่ย่า สวัสดีแม่ย่า
ย่ากำลังทำอะไร
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
ทอดหมู เอ้ยปิ้งหมู
ไม่ต้องเอาเส้นใส่ลายตรงนั้นนะเนาะ
แมนมันแต่ไม่เคยอืดแม่
เดี๋ยวมันอืดเนาะ
แมน เอาพ่อตา ได้พ่ออ่านหน้ามาดี ทุกคนครับมีแต่คนบอกว่าผมกับพ่อนั่งเหมือนกันมากมาดูเลย แต่ว่านี่ลูกกับเฮ็ดมาหลายแล้วเนาะ ถ้าเหมือนเหมือนอีหลีพ่อเฮ็ดตาจริงสิเด้ <laughs> คือกันเลยเขา คือลิง เลยจ้าคุณพ่อ แต่ว่าอากาศดีเพราะว่าผมขนตามมาแล้ว อากาศดีเพราะว่าวันนี้แดดมันไม่มีนะครับทุกคนปกติมันก็จะร้อนอยู่ แต่ว่าวันนี้แดดไม่มีครับมันก็เลยอันนี้ น่ารักจัง สวัสดีจ้าปูสวัสดีครับน่ารักขอบคุณครับ ตื่นมากก็รอโบเมียนท่านตื่นจังไหนท่านได้นอนเลย ผมยังไม่ได้นอนเลยครับเพิ่งมาจากกรุงเทพ เพิ่งเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่อยู่อีสานลำเพลิน ทุกคน มาผมไม่สบาย ดูสิ ตามจริงมันจะคึกคักมากเลยนะ สวัสดีครับน่ารอครับ ทุกคนครับฝากไปฟังเพลงพนมอิงฮังด้วยนะครับผมผู้ใดฟังเพลงแล้วขอให้ลำขอให้เลื่อยขอให้ถือขอให้งวดจะสิมา หมั่นไส้กำแพงบ้านมากเลย <laughs> ซีแล้วครับ สิไปไหนต่อไม่ได้ไปไหนครับนอนพักครับน้องไซน้องแบบว่าน้องเป็นไม่ใช่ไซแท้นะครับเป็นลูกครึ่ง หมาพันธุ์ คือจังที่ว่าหมาพันธุ์ตำรวจป่ะครับที่มันเป็นพันธุ์ปากยาวๆที่ว่าตัวดำๆนะครับบ่รู้ผมบ่รู้พันธุ์หยัง หอนจัก ใจ ประสงค์เอาผมเองคนละเพลงคน เอาไว้ บ่าวไทยใจเหงา นั่งเรือหางยาวมาห่มบุญธาตุใหญ่ ข้างขึ้นสิบสามคำเดือนอายเก็บดอกไม้ถวายธาตุอิงหัง องค์พระธาตุฟ้าแฝดคู่ธาตุพนมอุณาดังตำนานก้าวยำบุญนำพาให้มาพ่อสาวงามผู้สาวสวรรค์แห่งดินแดนลาว งามแท้น้องเอ๋ยอายบอกเคยพ่อไพงามสำเจ้า ว่าลายสำเนียงเสียงว่าวมวยผมกาวเบียงผาไม่ งาม บ่าวอุทัยลงฮักอยากมาหูจักเด้แม่แก้มอำทำขอห่วมนั่งเฮียงคนงามสายแนนทลำความฮักเกี่ยวกอ สวัสดีพี่โกโก้นะครับสวัสดีคุณเฟื่องฟ้านะครับคุณเฟื่องฟ้าคุณมาผิดไปแล้วเพราะเมื่อกี้เราพาเราพาทุกๆคนไปบัดดีแม่ย่ากับ กับ กับพ่อเฒ่า ขอด้วยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ ทำไมปากผมเป็นนี่วะ สวัสดีทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะปล่อยเพลง cover นะครับจริงๆกับเพลงนี้ทำเสร็จ นานมากแล้วครับแต่ว่าไม่มีเวลาปล่อย ก็เลยเดี๋ยวรอให้เพลงพนมอิงหังถึงหนึ่งถ้าเพลงพนมอิงหังอ่ะถึงหนึ่งแสนแล้วอ่ะทุกคนผมจะปล่อยเพลง cover เพลงนี้นะครับทุกคนต้องมาช่วยกันปั่นวิวให้มันถึงหนึ่งแสนวิวเร็วๆนะครับ ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทู แก้มตูลูสาวเมืองแม่กลองไอ้บ่าวอีสานมาเจอน้องคานเว้ายามทางทองอยากยับแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพาย อีสาน หลอกคักอุทัยอยู่อำเภอลานสักครับก็เลยสิลูก แต่นอนบอฉันทักไปอยู่ว่าถึงบ้านยังยังไม่ได้นอนเลย ยังไม่ได้นอนเลยครับทุกคน เพราะว่าเสร็จจาก ตีสามผมก็ขี่รถกลับมาบ้านเลย มาถึงว่างหันเนี่ยครับ มาถึงสักพักนึงแล้วผมก็ขึ้นไลฟ์สดเลย อยู่เขาแล้วล่ะ เฮ้ยเห็นกับเขาซาเฮ้กล้องขอหน่อยกล้องขอหน่อย เฮ้ยกับเขาแล้วไปเนี่ย หิวแล้วเนี่ย
ได้เอิ้นแล้วเนาะ
หิวแล้วเนี่ย มาอยู่ต่างแดงใช่ครับ โอ้ย
กินแล้วก็อาบน้ำนอนเด้อ
ซีรีส์ เนี่ย
เรียบร้อยแล้วจ้า
สวัสดีแม่ปะนะ
สวัสดีจ้า
คุณฟอฟอ
มาเด้อมาเที่ยวเด้อ
นี่ โอ้โอ้
ตีตูดเลย
เอ็นดูแม่ยอดวิวพุ่งเพราะขอบคุณครับทุกคน กินกินเยอะนะเดี๋ยวอ้วนครับทุกคนอันแบบว่า ถ้าใครไม่เจอนั้นอ่ะก็คิดว่าสีผมสีบอจอยเลยถ้าเคยเจอตัวจริงผมนะที่บอกว่าเอ้าตัวแท้ขึ้นจอยแต่แบบจะจอยจอยจอยสูงสูงสิไหมครับ นัดบอลาไปน้ำเลยแม่วะสัน
เออคือบ่ฮับน้องพอๆมานำ
นี่
อยากเห็นตัวจริงแล้วอ่ะ
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ้งขอนแก่น
ได้ใจ แม่ ย่าก็ได้ใจแต่ว่าย่าเนี่ย โอ้ย่าได้ใจเลย
ใช่ใช่เจอแม่ที่ร้านพี่น้อยอยู่วันนั้นเจอแม่เหรอ แม่นัดเหรอครับ
หืม
ทุกคนครับใช่ใช่ใช่ บ้านผม อยู่แบบลูกทุ่งนะครับทุกคน บ้านหลังน้อยๆครับเพราะอยู่กันสามคน
อยู่กันสามคนจ้า
ให้ดูกับข้าว กับข้าวที่กับข้าวที่แต่งแม่ไว้ให้แม่ทำให้กิน เอาแม่เอามาเอามาไม่อย่างมาเนี่ย
เอาอันนี้นั่นเดี๋ยวนะ
อันนี้ครับเพราะว่าผมอ๋อคือมีสองอัน เนี่ยเพราะว่าอยากกินแบบร้อนๆ อืม อ๋อฟอฟอป้าพี่จะพาไป แน่พี่ทิพย์ น่ากินมากินด้วยกันนะครับ เอากลับไปเด็
นั่นก็ต้องกินน้ำมันเย็นด้วยนะเด้อนะนะพี่ขอ
น่าก็ไม่ได้กินอ่ะ
ใจบ่
ใจ
ใจบ่ บ่ต้องกินน้ำเย็น
ไม่เอาหน้ามานี่มันจะตั้งกล้อง
กินเลย
มันเหมือนหอม
ล้างมือยัง
มากินข้าวด้วยกันนะครับยังไม่ได้ล้างมือเลย
ล้างมือเลยครับ แม่ก็ทอดปลาไปให้เนี่ย กินทอดปลาน้ำเด้อนะเด้อ
ทุกคนต้องมากินปลาที่เขื่อนนะเขื่อนเขื่อนที่บ้านผมอะปลามันอร่อยมากมันจะเนื้อหวานมาก เนี่ยแม่สวยเห็ดมา
ไม่สวยทอดหมูมาให้แต่ เด็กของพ้องทอดเลย เนี่ยไม่สวยฝากมาเจ้าเนี่ย
เพราะของแปลกจะกินของแปลก
ของแปลกเนี่ยพอยังกินมากินเนี่ยของแปลก
ดักแด้ดักแด้
ดักแด้จ้า
โอ้ยสวัสดี สวัสดีพี่ติ๊กนะครับ
ต้องกินอยากกินของแปลกๆต้องกินดักแด้
แม่เอาไม้เดียวเลยเด้อถ้ากินน้ำเย็นวะสัน บ้านเราก็มี เขื่อนเหรอ แม่นแม่นปลาเขื่อนแซ่บวะสัน พี่ติ๊กอัน
เอตีกันตีอยู่บ้างไม่กุนนะเจ๊
เล็กเอ้ยแมน
แม่น
พี่ติ๊กเบิ้งพ่อเอาอีกแล้ว ซื้อมาให้นี่
สายห้างอีกแล้วจ้ะ
ซอยห้างอีกแล้ว
ลาบลาบใจดีของผม
ลาบอีกแล้ว
ปลาเคลื่อน
มันมีดี
ฝีมือตาจีดบ้านแห
เด้แม่มัน
เมื่อวานนี่ ได้สี่ห้าโลอยู่
นี่คือพ่อวันแห่มาได้นะ
แล้ว
กินเลย
อ๋อปลาฝีมือพ่อ มันว่ามีอันนั้นพ่อ เลือดอะบ่มีถามหรอก
เดี๋ยวมีตัว
ก็
ไม่นี่ผม
อยากกินก้อย
ไปกิน จะบอกกินของแปลกแต่ไม่สวยมายังไม่สวยเบิ่งเด้อเนี่ย
น้อง
ยังมันได้กินลาบก้อนเอาไว้แต่ก็
ไม่ไม่สวยโทรมาหาแม่เพิ่นยังอยู่ตลาดอยู่เลย
เป็นตาแซ่บแถลุงมันมาเจติกว่า
ซอยหางอีกแล้วตาจิต
อืม น่ะกระดาษ
อือหือ
เออนัด
อ่านบ่
อ่ะ
เยติ
กินแล้วต้องไปอาบน้ำ
เยติเขาขายเนี่ยเขาขายเนี่ยสายเย็นสิสายเนี่ย
ใช่ ไอ้เห็นในเฟซอยู่เปิดร้าน
เออ
ยังก่อน ชาไข่มุก
เออชาไข่มุกอ่ะ
อยู่จังหวัดอุทัยธานีครับ ซอยหางซอยหางก็คือ ก็ลาบนี่แหละครับเฮ้ยซอยหางคืออย่างพอ
เนี่ย
ซอยหางคืออย่าง
ซอยหางคือลาบบ่ต้องสับ
อ๋อลาบก็ต้อง <laughs> ได้อย่างกินครับได้ต้มจืดแล้วก็ทอดปลา
ลาบลาบบ่ต้องสับนะ
ลาบแบบไม่ต้องสับแบบลาบแบบเป็นชิ้นๆนะครับ
ซอยซอย ซอยเอานะ
จะมาซอยจั่วเลยเธอกินได้กี่คำ เสียงพ่อ
มันมีรู้แล้วมันเหนียว เอาละมั้ง
แล้วอยากกินอันนี้ให้มันอะไรไงแม่
เนี่ย
ให้มันชุ่มคอเอ้ยให้มันแบบ
สดเลยไม่ต้องเป่า
อืม
อืม หอน
นะ มีคนอีสานอยู่ไทยด้วยเหรอมีครับเยอะเลยครับ เป็นหมู่บ้านเลยครับเป็นอำเภอเลยครับคนอีสาน กำแพงเพชรก็มีคนอีสานนครสวรรค์ก็มีคนอีสาน
นัดต่อไปบ้านเฮามันจะเป็นที่ท่องเที่ยว
เนี่ย
ประชุมเมื่อวานนะ ต้องว่าอัน ร้อยเก้าสิบล้านน่ะ เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นกระจกยางเที่ยวเบิ่งสัตว์เนี่ยหัวเขื่อนเนี่ย
เขาจะมาเห็น
อืม
สวนสัตว์แต่ยิ่ง
อืมเขาสิมีเฮ็ดสวนสัตว์แล้วก็ย่างเบิ่งเทิงภูเขาเลยอ่ะ
อืม บ้านเราจะมีสวนสัตว์แล้ว
ร้อยเก้าสิบล้านแล้วตกมาแล้ว
อ่ากี่แล้วย้ำไหน
ชาดาเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยของนี่ก็สิเริ่มแล้วทางลาดยางสองฝั่งทางแล้วนะ
อยากไปล้างถ้วยให้แม่เฒ่าเด้เนาะอ่า เห็นหน้าตั้งแต่เช้ามื้อนี้คือสิได้กินข้าวแซ่บโอ้ ขอบคุณครับมากินข้าวด้วยกันครับ
เห็นหน้าคืออ้วนมาเบิ่งตัวแท้บัดบ่อ้วนแต่พอดีเด้นั่น
ในกล่องมันคือ
อืม
จริงๆนะทุกคนต้องมาเจอนะตัวจริงแบบเมื่อคืนนี่กับอ้ายคนนั้นเรามาถ่ายรูปน้ำอยู่ข้างนั้นเราบอกเอ้าทำไมตัวจริง คือเป็นพูดน้อยๆเป็นพูดน้อยๆจอยๆ
เอาน้ำหนักหกสิบพอบ่ต้องเอาเกินนี่
กล้อง
อืมหกปีเหรอ
กล้อง ถ่ายรูปบอกกล้องอยู่ไกลหรือเปล่าหน้าคือหน้าคืออ้วนใหญ่เลยแบบ
เนาะ
หกสิบสี่
ขนาด
ฮะ
ถ่ายรูปเอากล้องอยู่ไกลแต่มั้งหน้ามันก็เลยใหญ่
บ่ล่ะส่ำนี้ก็น่าใหญ่เนาะ
หน้าใหญ่ หน้าอ้วนนะนี่เป็นอ้วนเลยนี่
ใครยังสวัสดีแม่แป้งครับ ดีขึ้นมาแล้วครับแม่
แม่แป้งมากินข้าวเด้อแม่แป้ง
กิน กินข้าวแล้วก็จะกินยาแล้วก็จะนอนแล้วครับ ได้อยากกินข้าวครับ ทอดปลาครับต้มจืด
ทอดปลาทอดหมูต้มจืด
จะจีนอนหลับกูเนี่ยแม่
ฮะ กินแล้วก็หลับ
บาปนำเลยวะ
อาบ
อาบน้ำอุ่นเออ
มักคือแม่คอยแพ้ จมแต่ว่าอ้วน <laughs> อ้วนดอกตอนนั้นหนักหกสิบสี่ได้แม่
อืม
หนัก
แต่ว่า มันตันแล้วอ่ะ แต่ว่าอย่าให้อ้วนเกินนี่เดียว ถ้าลงมาหกสิบก็จะพอดีเลยเนาะนะเนาะ สุดน้องเคยใส่งาม
ตอนนี้คือทุกคนครับผมมีชุดเพชรชุดเพชรชุดหมอลำหนักตอนนี้ใส่ได้แค่ชุดเดียวคือชุดสีน้ำเงินอีกชุดนึงที่ไม่ใส่เพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับมันแน่นแม่หายใจ
คือบ่เอามาขยายข้างออก
ไป
เออ
นั้นเจอกับพ่ออิ่ม
เอามาสิ มาบ้านเถอะนะมาเด้อแล้วแม่
ต้มจืดครับ
เอาขยายออกให้ กินยังเสียบ่อ้วนดอกเวลาไปกินหม่องใดก็สร้างสร้างต้มจืดมากินโลดกับข้าวเจ้าบ่อ้วน
อืมมากินจนเนื้อเยอะจังเลยเนาะ อืม
ต้องปลาทอดมั้ย พญากิจจะเก็บสะระแหน่มาบ่ล่ะ
อันนี้อยู่นี่เด้
ไปเก็บรถหน้าบ้านเลยเหรอ
หน้าบ้าน อืมคนมันเหี่ยวแล้วน้ำมันเคยมีน้ำ
แม่กันหนักหกสิบสี่เนี่ย
แต่
อืม
มันหนักตั้งกับแม่เลยอ่ะซื้อหวยดีกว่าหกสี่สัน หกสี่แล้วพี่น้องหวยครับ
เดี๋ยวไปทำต่อ
แม่ยาสวัสดีค่ะ ตอนแรกมาเสียดอย่างเสียดให้ต้ม ต้มไก่บ่ ต้มแซ่บ
อยากกินอะไรบอกแม่มาเลย
เนี่ย
แม่จะทำให้กิน
เอาอีกแล้วซะ แม่ย่ามีลูกชายคนเดียวบ่คะมีสองคนครับ
มีสองคนจ้า คนหนึ่งได้เมียไปแล้วออกเฮียนไปแล้ว
วันนี้อุบลราชธานีเหรอ ไม่ครับนั่นไม่เรียก ไม่อยู่วงอยู่ขอนแก่นครับวันนี้สาวน้อยเล่นอยู่ขอนแก่น ตอนนั้นไม่ได้ไปครับ
เป็นอยู่บ้าน
นัดลาครับผม
มีมือใดอีกไปงาน
สิบสาม
อยู่ไส
กรุงเทพ
วงแมนน่ะเจ้
ไม่มองพี่แมง อยู่ตะวันแดงคลองตันครับสิบสามนะครับผู้ใดอยู่กรุงเทพอยู่ใกล้ๆไปเบิ้งนะครับผม พี่แมนพี่แมนมณีวันครับแล้วก็มีนัทแล้วก็มีพี่เพชรพลอย วันที่สิบสาม กินข้าวครับมากินอุ้ยวันนี้น้องสไปครับ คิดถึงน้องสไปมาก
อยู่ลพบุรีจ้ะ
บอแม่นน้องอยู่กรุงเทพ
จ้ะ
ไม่เคยฟังเป็นน้องบอ คิดน้องไอ้ละใจมันต้าตา
ผู้หญิงผู้ชาย
น้องเป็นผู้หญิง
เอาเมื่อนั้นที่ไปโคก โคกขามแม่นบ่
ไม่
นั่นเจ้แม่ก็เอาเป็นเพื่อนแล้วนะ น่ารักมากน้องสไปายอ่ะ
ไม่รู้ใช่ดิ บันทึกลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะว่าสัน
แม่นลอตเตอรี่แม่ตัวนี้
ลอตเตอรี่ปะเนี่ย อืม
ไม่สวยเราก็มากินดักแด้ด้วยนะมันเราก็กินกับข้าวเหนียวแล้วเลย ไม่ได้กินจักเทีย ดักแด้จ้า
นี่ข้าวกับอะไรกับทอดปลาครับแล้วก็ต้มจืดครับ แล้วก็แจ่ว ลูกชายดื้อบ่จ้าแม่
บ่ดื้อจ้าเลี้ยงง่าย
ไม่มีค่าปิดปากนะครับทุกคนไม่มีไม่มีหลังไม้ครับไม่มีหลังไม้ครับอันนี้คือ
เลี้ยงง่ายมาแต่น้อยจนใหญ่
เอา ทุกคนจะบ่เสือเนาะแม่
บ่เชื่อไง
ดื้อ
ตอนน้อยๆก็บ่ได้ไปเที่ยวไสที่ไปเที่ยวไสก็ต้องชวนแม่ไปนำแม่ต้องพาไปเที่ยว
ดื้อบ่ เห็นไหม จริงๆทุกคน
<laughs> ไปเที่ยวงานไสกับแม่
แต่มันคือเรื่องจริงครับเห็นผมขี้เล่นทั้งสี่ผม ไปกับแม่ตลอดเลยครับ
พอใหญ่มาไปคนเดียวได้
อืม
เพราะว่าไปเป็นศิลปินแล้ว <laughs> นึกว่าสิบ่กล้าไปอยู่นำเพิ่น
อืมโอ้ย
เออแม่ไปส่งฮอดขอนแก่นก็สิให้นำแม่
ให้
<laughs>
พ่อแม่ไปแล้วก็ให้ น่าจะ โอเคน่าจะเป็นแบบว่าเป็นเด็กเป็นแบบคนติดแม่ไหมครับเป็นแบบคนติดแม่อย่างเงี้ย แต่ก่อนเวลาแม่ไปต่างจังหวัด อันแม่ไปบ้านญาติเนาะ แม่บ่อยไปน้ำนอนหอย เอาเอาหมอนมากอด
ไปบ่ได้เนาะเจ้าของเรียนอยู่เนาะ
มันก็ให้กี่ข้าวเลี้ยงอยู่คลาไป
อืม <laughs> เป็นนักเรียนอยู่
เอ อ ตื่นเช้าแท้สวัสดีครับยังไม่ได้นอนเลยครับไม่ได้ตื่นเช้า
กินแล้วก็ไปนอนซะ
นัดรู้ไหมหนูเหมือนลูกชายพี่มากๆเลย น่าติดน่าติดแม่มากครับพี่จินแบบ ตอนแม่ไปส่งที่ขอนแก่นเนาะ ไห่เขาเล่นเขาจะไปแล้ว
แม่ไปส่งอยู่ขอนแก่นแม่ให้หลามาห้องไห้เลยเด้
อืม หืม
อาจารย์แดดบอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
มากินข้าวด้วยกันครับน้องสไปซ์
อิ่มแล้ว
หน้าหน้าเบลจะมีงานวันนี้น้องพี่จะได้ไปดูด้วยพี่จะได้ไปเพราะว่าพี่กลับบ้านวันนี้
มีแต่เมื่อวานเนาะถ้ามีมื้อนี้ก็
เดี๋ยวจะพาแม่ไปเบิ่งคัน
<laughs>
ไม่ค่อยก็ติดแฟนใช่ครับมีแฟนก็จะติดแฟนแต่ว่า ตอนนี้มันยังไม่มีแฟนครับ ยังไม่ แฟนให้ติดเลยครับ จากกทมมาอุทัยกี่ชั่วโมงครับ สามเกือบสามชั่วโมงครับแม่สามชั่วโมงกว่า
นัดสดให้เบิดต้มจืดอ่ะ มันเย็นก่อนเด้นะ
อืม สิบห้าสิบห้าไปเออสิบห้าพี่ไปสิบห้าเจอกันเลย
อยู่ไสอะ
สิบห้ากับน้องเบลที่ไหนนะชื่ออะไรนะเสียงจันอะไรนะ พี่ลืม วันนี้พี่แขนะครับหัวยังนอ ทุกคนครับ เวลาเราซดต้มจืดอะเราต้องซดให้มันแบบเราเป็นคนจีนเราเป็นคนถึงเราเป็นคนอีสานแต่ว่าเรามีเสื้อสายจีนนะครับเราต้องซดแบบคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าเอาให้แท้แม่ถ้าเกิดถ้าเกิดซดแบบไม่มีเสียงมันจะเป็นการไม่ให้มารยาทกับคนทำมันจะแปลว่าอันนั้นไม่อร่อยถ้ากินแบบเนี้ยแบบเนี้ย คนที่จะ คนที่กับเขาจะดีใจว่ากับเขาแซ่บจริงๆครับทุกคน นี่แท้
ส่วนเสียงดังกินให้เบิดถ้วยนั่นนะ
นะ
มันจะอืดในหมอยังยังอยู่เลยนะ
ว่าเป็นขอทีสิ
เออ กินคือก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
มันต้องสิ
กินให้หมดจ้า
มันหายแล้วแท้ แม่สวยแท้พี่นัทวาสัน
เขาพอแล้วกินต้มจืดให้เบิด
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยเขาจะว่าไม่มีมารยาท เอาละ คนมันมีความสุขเขามีความสุขขอบคุณครับ ใช่ครับ แซ่บ ต้มจืดเดี๋ยวต้องกินตอนร้อนๆเท่านั้นเลยครับทุกคนไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
เออนั่นสิส่วนให้เบิดเขาพอแล้วไม่ต้องกินอีกแล้วเขา
เนาะ อุทัยครับนะถ่ายรูปทรงไผ่นะ อืม มันจะข่าวแรงงานด้วยเนี่ย ไม่เอาตอนนี้เอาตอนที่ถ่ายตอนที่นั่นอันนี้ดิ น่าจะ เฮ้ยมึงคุณเสร็จ แม่บอกว่าแม่บอกว่าวันนี้ทำ วันนี้ทำต้มจืด ต้มจืดให้ลูกชายด้วยแล้วแม่ก็เอาภาพนี่ เอาเอาไป
สองสาม
มึง
มื้อนี้ทำต้มจืดให้เอา
เอา
โอ้เวลาไปลงอะจ้ะ
แนนเนี่ยจะเอาเอาถ่ายภาพไหม
โอเคอะ
เอาไปถ่ายภาพหนึ่ง อืม
<laughs>
อืม อืม
กูเฮีย
นั่นแม่เบลล่ามาเป็นอย่างนี้เลย สวัสดีพี่เบลนะครับ กินข้าวแบบ บักฮุง เลยแสบ แม่ค้าหนูคือลูกสะใภ้อุ้ย
ฮะ ติดปากเหรอ
ครับสวัสดีครับ กินกับต้มจืดครับจะอิ่มแล้วครับ ไม่นะบอก นะบอกน้ำแล้ว จะน่าจะว่าน่าจะเช็ดหนาอยู่
เซ็ตหน้าออกก่อนเด้อ เออป้าบัญชาติดีป่ะ
อืม เนี่ยพูด <laughs> โดนครับ ไม่เอานี่แหละพูด
อ่า
พูดเป็นไหมพูดว่าอะไร เอาเลือกหลายๆรูปอ่ะแม่ เรื่องหมดสิบ อุ้ยแต่ว่าคนดูหนึ่งล้านคนไหมแม่เรื่องหมดสิบอ่ะ
เออ
มันยัง
ยอดวิวอ่ะแต่
อืม
คนดูหนึ่งล้านคนมันได้ตังค์บ่เดี๋ยวนี้
อิ่มแล้ว อ๋อในคลิปเดียวอาจจะได้อยู่มั้งแต่ว่าไม่รู้นะพวก
เตี้ย
อืมต้องไปถามพี่จงเบิ้ง พี่จงจง
นัดคลิปเดียวนี่มีคนได้ตังค์อยู่ตินัดเขาก็เฮ็ดกันหลายอย่างแล้วนัด
มีขั้นคน
เพียเพียกระดาษน้องอ่ะ
ขั้นคนเฮ็ดได้ริ้วหลายๆก็ได้ตัว
เตี้ย
เขาคือว่าไอ้เฟซบุ๊กมันล่มหมดแล้ว
เอาบอลมพี่ แฟนพี่หนึ่งยังได้เงินอยู่เลย
พี่หนึ่งก็เฮ็ดอยู่เตี้ย
บอแฟนเป็นเฮ็ด
ได้บ่
ได้
เตี้ย
นั่น
แต่ว่ามันแต่
นัดนัดน่าจะได้อยู่นั่นน่ะหน้ามานัด
ได้ประมาณ
อืมก็อยาก
มันนั่น
นั่นยังบ่ได้เลย
ได้มันมันมันได้จากวิวได้มันจะได้เงิน มาทำกันจังอ่ะ มูสมบัติกระทำได้น่ะพระกระทำอยู่พี่น้องพี่น้องอยู่ พวก
นี่บ่ได้ทายตอนเต็มถ้วยเย็นว่าสิเบิดถ้วยแล้วก็ให้ทาย
ได้จากวิวจากที่ได้เงินได้คลิปเดียวก็คือเลยกันใช่
หมดนั่น
เป็นล้านมันเลย
นี่อย่างไปลาน
ล้านวิวจะได้สามหมื่นได้ไหมติ
การวิวได้เงิน
บ่รู้อ่ะทุกคนนะ น่าจะต้องถามพี่จงนะครับเพราะผมกันน่าให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งให้
อืม ถ้าเงินเขาก็สิบ่รู้ติเดี๋ยวนี้
มันบ่เข้าเลยแหล้วมันบ่เข้าคือมันบ่เข้าคืออันยูแหม
เออ บ่เข้าแล้วเราจั่งสิรู้ได้จั่งใดว่าเงินน่ะได้เงินบ่ได้
แกแก แกก็บอกว่ายังไงมันไม่ได้ตอบเขาว่ายังไง ล้านล้านเด้อ
ยศอาเพิ่นเซาเฮ็ดแล้วนั่น
หมื่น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 ละสามร้อยนี่ล้านละสามพัน
แม่นบ่
หรือล้านละสามหมื่นนี่เลย
ล้านละสามหมื่นเอาแต่มันล้านละสามหมื่น
โอ้นั่นคือสิได้สามหมื่น โอ้ยห้ามพูดเงินนะมันจะบอก
เบิ่งติเข้าไปเบิ่งติ
เออ
เฮ็ดแม่เอ้ยเฮ็ดแม่
เฮ็ดนี่
ทุกคนครับผมอิ่มผมจะลงแล้วนะครับจะ ไม่อาบน้ำหรอกเนาะ ไม่อาบไม่อาบแล้วว่า มันอยากนอนแล้วนะถ้าอาบมันสิซืนเด้มันสิบ่ง่วงเรียกว่าถ้าเกิดอาบถ้าเกิดอาบแล้วมันสิสบายตัว แต่ว่าโอ๊ย คิดถึงฟอฟอครับไม่คิดถึงพี่เลยเหรอ <coughs> นอนคนเดียวหรอ ทุกคนครับเราจะลงไลฟ์สดแล้วนะครับเดี๋ยวขี่ม้าขี่ไก่อย่างนี้ บาวเยอะหน้าไม่ได้ อาบไปเถอะว่าซะ ใช่แต่ว่านั้นต้องต้องสมเอานะ วันนี้พี่เอนะครับ วันนี้เสียงหมืบมากเลย ผมมีแดดเลยครับ เออมีอยู่ครับหน่อยๆ กินแล้วครับมามามาแล้วสวัสดีพี่ตาโอ้ย happy birthday พี่ตานะครับมีความสุขมากๆนะครับพี่ตาคือว่าคือว่าเกิดมื้อนี้เออคือว่าเกิดเมื่อวาน ถ้าอยู่ถ้ากลับมาบ้านแล้วอยู่ไทยแล้วเนี่ย งามแท้น้องเอ๋ย <coughs> โอ้ยแล้วครับทุกคนโอเคครับ ไปใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่ตอนค่ำๆนะครับถ้าผมดีอาการดีขึ้นนะครับ ว่าสิลองกินยาเบิ่งตื่นขึ้นมามันสิไข้บ่ ถึงบ้านแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นห่วงนะครับ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับพักผ่อนจ้า บ๊ายบายครับทุกคน บาย